สวัสดียามเช้าแล้ว เช้าแล้ว สวัสดีแม่ยามเช้าแล้ว เช้าแล้ว สูงบนสูงด้วยสูงสูงดี เดี๋ยว โอ้ยไม่เว้ย เรื่อง เออ เนี่ย โอ้ยมาเบนะ มา เบนะ โอ้ยมา มามา มา เบมา มา มามามา เบมา เบมา มา มามา เบมา เบมาไอ้เดี๋ยวได้เลยมามามา เบมา มา มา มาวันนี้แม่เลย เดี๋ยวเนี่ยจ่าเลยสูง บนสูงด้วยบนสูง เดี๋ยว เดี๋ยว จ่าเลย
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
จ่าเลยจ่าเลย เห็นไหม เออ เดี๋ยว ดี เดี๋ยว จ่าเลย มามามา
สวัสดีนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
อืม
เอ๊ะ
สวัสดีนะคะแม่แม่จ๋าสวัสดีทุกท่านค่ะ เปิดร้านแล้วจ้า
โอ้ย
เอ็นดูเมตตาด้วยนะคะขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านค่ะสวัสดีแม่แอร์สวัสดีทุกท่านแม่เล็ก สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะน้องกิ๊กสวัสดีจ้า แม่มาคุยทักทายกันได้ค่ะแม่แม่ ร้านเปิดแล้วนะคะข้างหน้าจะเป็นน้องแป้งนะคะช้างทอง
จ้าเลยจ้าเลย
ข้างหน้าจะเป็นน้องแป้งช้างทองค่ะ
จ้าเลย จ้าเลยเฮีย
แม่เอ็นดูเมตตาได้นะคะมาสองเชือกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มาสองเชือกแล้วนะคะคุณแม่ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ อ้าวนะคะ
ไปตลาดก่อนที่ไรต่างเดือดเกี่ยว ไล่ให้ไล่ ไปที่หนึ่ง
ก็ห่วงลูก
โอ้ที่เราบุญไว้
เขาก็ห่วงลูกไงโอ้ยโอ้ยทำไมเป็นลูกยางเลย
โอ้ย โอ้ย ở đây là việc nước phước nước đâu ấy đây
สวัสดีนะคะแม่แม่ค่ะคอมเมนต์
nước
ไม่ขึ้นอีกแหละ
đâu để
พิมพ์ไปตั้งเยอะ
lúc bạn ấy đâu để đâu để
พิมพ์ไปตั้งเยอะคอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะ คอมเมนต์หน้าจอไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้ย โอ้ย เอ๊ะ
ไอเราก็ไม่ได้ดู
เอ๊ะ
พิมพ์ไปตั้งเยอะคอมเมนต์ไม่ขึ้นเฉยเลย เดี๋ยวขึ้นใหม่นะแม่ขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะ